ดราม่าออกมาเนี่ยหลายครั้งแล้วนะฮะมันไม่พอต่อความต้องการต่ำก็คง 50,000 up เนาะไม่มีคำว่าสวยที่สุด นี่กูเป็น life coach หรือเปล่าวะเนี่ย เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ก็คงได้เห็นข่าวการเปิดตัวโดฟรามิงโก้นะฮะนายน้อยเจ็ดเทพโจรสลัดที่ตอนนี้ถือว่า เป็นเจ็ดเทพที่มีค่าตัวสูงที่สุดแล้วก็ top form ที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ค่าย Black Pearl เนี่ยเปลี่ยนออกมาเป็นค่าย GM Studio เนี่ยแต่รู้สึกว่ามีดราม่าออกมาเนี่ยหลายครั้งแล้วนะฮะตอนที่เปิด pre อาคาอินุที่จะต้อง pre คิซาเมะก่อนนะฮะถึงจะได้สิทธิ์ pre อาคาอินุนี่ก็ทีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มีดราม่าขึ้นมาว่าจำนวนโดฟรามิงโก้มันไม่พอต่อความต้องการนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนคงได้เล่นอาโอคิยิหรือว่าคุซังค่าย GM ไปแล้วนะครับ ถ้าใครได้ราคา pre เนี่ยแปะก็ดีใจด้วยนะฮะถ้าใครตามหาตอนนี้ต่ำๆก็คง 50,000 up เนาะ 53,000 55,000 ต้องมีให้เห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความสนุกในการสะสมความสุขในการมองเนี่ยมันลดลงไปนะฮะส่วนตัวไม่คิดว่างานมันจำเป็นต้องมีขนาดนี้นะครับ แต่คิดเสมอว่าของเล่นของสะสมเนี่ยเอาเท่าที่ไหวนะฮะเล่นเท่าที่ไหวจะมีความสุขมากกว่า ยิ่งถ้าเราดิ้นไปตามเกมนอกจากค่ายผู้ผลิตได้ใจนะครับผมออกงานอลังการออกงาน limited มาเรื่อยๆเนี่ย พ่อค้าก็จะเข้ามาร่วมวงในกลไกตลาดนี้ด้วยนะครับแต่ถามตรงๆเลยนะโดฟรามิงโก้ 1,147 ตัวเนี่ยมันจะไปอยู่ที่บ้านของนักสะสม 1,147 หลังหรือเปล่า ไม่มีทางครับ อยู่ที่พ่อค้าส่วนหนึ่งเอาไว้เก็งกำไร คนตามทีหลังก็โดนบวกไปนะครับ เท่าที่รู้เนี่ยตอนเปิด pre ราคา 26,000 ถึง 30,000 มั้ง พอเห็นบรรยากาศเปิดตัวงานไลฟ์เปิดตัวนะครับผมราคาปาไป 45,000 บวกมาเลยครับ 15,000 แค่เห็นในคลิปไลฟ์แค่นั้นเองนะครับ เชื่อว่าของจริงมีมาเนี่ย 50,000 up แน่นอนนะฮะสำหรับนักสะสมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฐานะการเงินยังไม่เสถียรเนี่ยแต่แนะนำว่ายังไม่ต้องผลีผลามโดดตามเข้าไปนะครับ เพราะว่างานเรซินเนี่ยมันไม่มีคำว่าสวยที่สุด สักวันบัลลังก์มันก็ต้องสั่นคลอนครับ เราอยู่กับโดฟรามิงโก้ค่ายบาโทที่บอกว่าสวยนักสวยหนามาเป็นปีนะ ตอนนี้มีทั้งงานแจ็คโด งาน GM มาทำให้เราหวั่นไหว แล้วไม่คิดเหรอครับว่าปีหน้าปีต่อไปโดฟรามันจะไม่ออกมาอีกนะฮะวันพีซอีก 5 ปีจบไม่ต้องรีบครับผมยังมีออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ตั้งใจหาเงินก่อนดีกว่านะฮะแต่ถ้าใครมีเป้าหมายเพื่อเก็งกำไรนะครับผมตรงนี้แปะไม่ขอออกความเห็นกันละกันนะครับมันเป็นช่วงโอกาสกอบโกยของท่านแล้วครับผมแต่ขออยู่ในฐานะนักสะสมนะเอาเท่าที่กำลังทรัพย์เราไหวกันละกันนะครับอันนี้อย่าว่าอย่าโทษอย่าโกรธกันนะฮะ kapae Channel ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับผมเราทำช่องด้วยใจนะฮะอยากให้นักสะสมได้มีความสุขกับการเล่นของเล่นนะครับนี่กูเป็น life coach หรือเปล่าวะเนี่ย
เป็นเกียรติมากครับที่ได้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์
ถ้าเป็นนักสะสมนะครับแปะย้ำเลยว่าให้มีความสุขกับงานสะสมมีความสุขกับงานอดิเรกนะครับเอาแค่พอตัวอย่ามัวเมาจนเสียงานหลักนะฮะแล้วพบกันใหม่กับ kapae Channel ฝากไว้แค่นี้ครับผม
One, two, three, come on!